สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ก่อนที่จะไปประชุมนะคะ คุณลุงก็ เดี๋ยวป้ามามุมนี้ดีกว่า ไม่อยากจะถ่ายบ้านพี่น้องนะคะ บ้านพี่น้องแต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ถ่ายได้ก็ถ่ายด้วยกันอยู่ด้วยกันมาตลอด แต่ว่าป้าก็นะ ก็ไม่อยากจะถ่ายตรงๆอีก มามุมนี้ดีกว่า กระท่อมชมจันทร์ channel วันนี้คุณลุงก็จะมาปลูกต้นไม้พิเศษให้ป้านี่ ป้าก็สั่งมาจากนู่นแหละนะคะ สั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ ก็เมื่อวานนี้ไปรษณีย์ก็เอากล่องไม้ชนิดนี้มาส่งนะคะ มันเป็นไม้ยืนมันเป็นไม้ที่เป็นๆนะคะ มันเป็นต้นกล้า มันเป็นต้นกล้าพันไม้นะคะ FC ทุกท่านที่ผ่านเข้ามาเดี๋ยวจึงเอาไว้นานไม่ได้มาส่งเมื่อวานนี้ อันวันนี้ก่อนที่คุณลุงจะไปทำงานนะคะ ก็เลยโดนดอกไม้ของป้าเสียแล้ว ก็เลยต้องมาปลูกก่อนนะคะ คุณลุงเอาเงามันออกโลด เอาเงาของหญ้าตัวนั้นออก มันจะกรีดที่หลังอะนะ ตอนนี้คุณลุงก็กำลังขุดหลุมนะคะ เอาน้ำใส่ก่อนไหมคุณลุง ตอนนี้ป้าเปียกก็กำลังรดน้ำต้นไม้ไปด้วยนะคะ เนี่ยกำลังเอาน้ำใส่ต้นมะม่วง เดี๋ยวค่อยฉีดดอกเนาะแต่ตอนนี้เอาใส่โคนต้นก่อน เอาใส่โคนต้นมะม่วงก่อนเนาะเอากล่องต้นไม้อยู่ไหนล่ะคะคุณลุงถ้าเราไม่เอาน้ำใส่ก่อนมันจะเป็นยังไง
ออกมาบ่ต้องออกมา
มันจะปลูกได้เหรอ มันแห้ง อันนี้นะคะ ก็ขุดหลุมมันค่อนข้างจะขุดยากหน่อย เพราะว่ามันแห้งแล้ว มันแห้งแล้ว แต่ว่าป้าก็อยากจะปลูกเอาไว้ ต้นมะกอกน้ำของป้าก็ตายแล้วนะคะ เหลือกิ่งนิดเดียว เพราะว่าตรงนั้นมันแช่น้ำเยอะเกินไปเมื่อถึงหน้าฝนนะคะ มันอยู่ตรงร่องน้ำ ความจริงแล้วมันก็ชอบน้ำแหละนะมะกอกน้ำ แต่ว่าเมื่ออยู่ร่องน้ำตรงๆ พอเวลาหน้าฝน มันก็แบบนี้เลย นี่นะคะ ต้นมะกอกน้ำของป้า <laughs> เหลือแต่ลำต้นแล้วก็ยอดนิดหน่อยนะคะ ตอนนั้นลูกดกมากเลยนะทุกท่าน แต่ว่ามันอยู่ตรงร่องน้ำพอดี เรากะว่าจะให้มันรอดแหละ ชื่อมันชื่อมะกอกน้ำ มันก็ชอบน้ำจริงๆนะคะ แต่ว่า มันชอบน้ำก็จริง แต่ถ้าแช่มากๆเหมือนหน้าฝนที่ผ่านมาเนาะ ที่น้ำท่วมอุบล น้ำท่วมไปทุกหนทุกแห่งนั่นแหละนะคะ แถวอุบลนี้ก็ท่วมเยอะ มันก็เลยแช่เกินไปเลยตาย อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าไม่อยู่บนความพอดีนะคะ ถ้ามากเกินไป ถ้าน้อยเกินไป ก็จะเกิดความเสียหายได้ แต่ตอนนี้ป้าจึงเลือกที่จะปลูก อันนี้เป็นพันธุ์มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ FC ทำไมป้าเปียกปลูก มันมีตั้งหลายต้นแล้ว ทำไมป้าเปียกยังเอามาปลูกอีก กินไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ที่มีอยู่ แต่ว่าอันนั้นมันเป็นพันธุ์มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เรา มันจะออกรสเปรี้ยวแล้วก็ฝาดใช่ไหมคะ กินยากนะ แต่ว่ามีวิธีการกินเหมือนกัน ก็คือเอาไปทำแช่อิ่มบ้าง แล้วก็เอาไปทำแช่อิ่มแล้วก็เชื่อม เอาไปทำแช่อิ่มแล้วก็เชื่อมนะคะ มันก็จะได้ทานได้อร่อยเหมือนกัน แต่มันก็ทำยากเหมือนกันนะ แช่อิ่มมะม่วงหิมพานต์แล้วก็เชื่อมเนี่ย มันก็มีวิธีการทำนะคะ ด้วยการเอาไปหมัก เอาไปแช่น้ำเกลือ เอาไปแช่น้ำปูนใส แล้วก็ใช้เวลานู่นนี่นั่นหลายหลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะ กว่าที่จะได้มะม่วงหาวแช่อิ่มออกมานี่ต้องใช้เวลาหลายคืนนะคะ อู้ มันร่วงไหม คุณลุงร่วงแล้วเหรอเนี่ย เหมือนกับใบมันจะแห้งๆแล้วไหม เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าส่งมาให้เราตั้งแต่กี่วันแล้วนะคะ แต่ว่ามาถึงเมื่อวานนี้ อันนี้ต้นหนึ่งใช่ไหมคุณลุง อันนี้คือหนึ่งต้นนะคะ ป้ากำลังเล่าถึงวิธีเวลาที่เราทำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เป็นแช่อิ่มก็ใช้เวลานาน แม้แต่เชื่อมก็ใช้เวลา แล้วก็ต้องมีองค์ประกอบของน้ำตาลด้วยทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เข้ามา เขาก็บอกว่ามะม่วงหาวกินแล้วมีประโยชน์ ช่วยในเรื่องคนเป็นเบาหวานด้วยนู่นนี่นั่น เขาก็ว่ากันไปเนาะ สรรพคุณ อันนี้เหมือนมีที่ห่ออยู่อีก บอกคุณลุงไม่เอาออกเหรอ คุณลุง เอาออกไหม มันต้องเอาออกนะคะ นั่นแหละ ถ้าไม่เอาที่ห่อออกหมดเนี่ย อันนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะว่าเขาจะรอดไหม เพราะว่าแห้งแล้วเนี่ย ป้ารู้สึกว่าแห้งๆแล้วไหมคุณลุง
บ่
อ๋อ อันนี้คือยอดอ่อนใช่ไหม ป้ามองมานึกว่ามันเหี่ยว ถ้ามันแห้ง ถ้ามันเหี่ยวนี้ก็ยากนะคะ ที่จะรอด เราต้องรดน้ำทุกวันด้วย ยิ่งปลูกหน้าแล้ง คุณลุงกำลังกลบดินแล้วนะคะ เอาไว้ตรงนี้ต้นหนึ่ง ถ้ามันโตขึ้นมาก็คงจะไม่ไปกีดขวางที่ทางของเพื่อนบ้าน เพราะว่าเราปลูกห่างจากรั้วนะคะ แนวรั้วเป็นเกือบจะ2 เมตรเนาะ เมตรกว่านะคะ ที่ออกมาจากแนวรั้ว ถ้ามันโตขึ้น กิ่งมันจะออกไปบ้างก็คงจะไม่ถึงกับกีดนะ ถ้ากีดแล้วก็ตัดได้ให้มันออกมาทางที่ของเรานี้นะคะ แล้วทำไมป้าเปียกต้องซื้อพันธุ์มะม่วงหาวมาจาก โอ้โห ไกลมากเลย เขาบอกว่าเป็นพันธุ์จากต่างประเทศเนาะ คนขายนะคะ แต่ป้าไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ว่าประเทศไหนนะคะ เพราะว่าป้าปลูก สั่ง โอ้ย นึกชื่อไอ้แค่นี้ก็ไม่ออก ส้มโอ ป้าสั่งส้มโอมาปลูกไม่รอดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ให้น้ำสม่ำเสมอ เพราะว่าอยู่สวนล่าง ทีนี้ป้าเอามาไว้ใกล้ๆบ้านเลยนะคะ เอาไว้หลังบ้านนี้เลยนี่ อันนี้ก็หลังบ้านนะจ๊ะ ป้าหวังว่าเราจะเดินมา แล้วก็รดน้ำมันได้ตลอดเมื่อเป็นหน้าแล้งเนาะ คุณลุงตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ลุง ตรงนี้จ้า ไม่ค่ะ มันใกล้ต้นอันนั้นเกินไป เดี๋ยวมันจะต้องได้หลายต้น ต้นนี้แหละ นี่แหละ ไม่เป็นไร หรือไม่ต้นนี้ ตรงนี้ต้นหนึ่งนะคุณลุง แล้วก็ต้นนั้นตรงนั้นอีก ให้มันเป็นโซนของมันอยู่ตรงนี้เลย ไม่ต้องใกล้รั้วมาก เดี๋ยวคุณลุงก็บอกว่ามันจะเกี่ยวกับรากอีก เดี๋ยวมันจะโดนกำแพง มีปัญหาเกี่ยวกับรากอีกเมื่อมันโตเนาะ นี่นะคะ เราก็เอามาไว้โซนหลังบ้านนะคะ นี่คุณลุงก็กำลังขุดต้นที่สองแล้วนะคะ จะปลูกต้นที่สองแล้ว ก็เอาไว้ ต้นนี้เป็น เมื่อก่อนนี้มันเป็นกอ มันเป็นกอกล้วยนะคะ ปลูกกล้วยตรงนี้ แต่ว่ามันไม่งาม มันตายไปแล้ว เหลือแต่หน่อ นี่หน่อนิดเดียวเอง ก็เอาไว้ด้วยกันตรงนี้แหละนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ดูคุณลุงปลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่ไปได้ต้นหนึ่งแล้วนะคะ มันมีทั้งหมดห้าต้นนะคะ เดี๋ยวป้าเปียกจะไปเอาน้ำมารดสักหน่อย เดี๋ยวถ่ายทำคลิปไปเรื่อยๆให้ดูนะคะ FC ขอบคุณมากๆนะคะ อุ๊ย ป้าเปียกจะกระซิบทำไมล่ะนี่ป้าเปียก เออ เนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆอีกนะคะ FC สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ